สวัสดีครับพวกเรา Tech เต๊าะๆกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาเตือนภัยเกี่ยวกับ Zoom นะครับว่า Zoom เนี่ยปัจจุบันเรามีช่องโหว่เพิ่มเติมนะครับ มากถึง 9 จุดด้วยกันนะครับ ซึ่งช่องโหว่นี้ค่อนข้างที่จะอันตรายครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะดักจับข้อมูลของเราได้นะครับ รวมไปถึงอาจจะทำให้การประชุมของเราเนี่ย มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้การประชุมของเราเนี่ยสะดุดระหว่างทางนะครับ แล้วก็เกิดความไม่ปลอดภัยต่างๆ อีกมากมายนะครับ ดังนั้นวิดีโอเนี่ยก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับช่องโหว่ครับ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการในการแก้ปัญหานะครับ ทั้งวิธีการแก้ปัญหาแบบใช้เครื่องมือและไม่ใช้เครื่องมือนะครับ ดังนั้นใครที่ใช้ Zoom อยู่นะครับ ติดตามพวกเราได้เลยนะครับมาพูดถึงเรื่อง Zoom กันนะครับ Zoom เป็นซอฟต์แวร์ที่เราใช้สำหรับประชุมเนาะไม่ว่าจะเป็นการประชุมงานสำคัญนะครับ หรือบางคนก็ใช้เรียน นะครับ หรือบางครั้งเนี่ย เราอาจจะมีการใช้พูดคุยกับทีมงานที่อยู่ในออฟฟิศของเราเองนะครับ ทีนี้เนี่ย Zoom เนี่ยมีช่องโหว่ร้ายแรงมากกว่า 9 จุดครับ แล้วก็กระจาย ช่องโหว่เนี่ยไปยัง ตัว device ต่างๆนะ คือบางอันเนี่ยก็จะมีช่องโหว่ที่เกี่ยวกับ OS ที่เป็น Windows นะครับ บางอันเป็น Android บางอันจะเป็น Mac OS นะครับ ดังนั้น ปัญหาหลักๆเลยก็คือถ้าเรามีการใช้ Zoom เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะมีการอัปเดตพวก security update ใช่ไหมครับเพราะว่าเราอยากจะให้เวอร์ชันที่เราใช้อยู่เป็นปัจจุบัน แต่ปัญหาก็คือว่า device ของเราเนี่ยมันมีหลากหลาย บางครั้งเนี่ย เราอัปเดตบน Windows ไปแล้ว ลืมไปเลยว่า เรามี iPad นะครับ แล้วก็ลืมอัปเดตบน iPad ก็เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นปัญหานี้ก็คือ เราควรที่จะต้องหมั่นตรวจสอบเรื่องของ security update นะครับผมมาพูดเรื่องของ ช่องโหว่ร้ายแรงที่เป็นประเด็น แล้วก็อยากจะนำเสนอในวิดีโอนี้นะครับ ช่องโหว่แรกเนี่ย มีชื่อว่า CVE-2025-64741 นะครับ CVE คืออะไรอธิบายตรงนี้ก่อน CVE มันเหมือนป้ายเพื่อบอกว่าปัญหาหรือช่องโหว่อันเนี้ยมันคือช่องโหว่ชื่อว่าอะไรนะครับ ซึ่ง ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่น Zoom เนี่ยถ้าเขาเจอช่องโหว่นะครับ ไม่ว่าจะเจอเองนะครับ หรือว่าคนอื่นเจอ เขาก็จะมีการตั้งหมายเลขอันนี้เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการอ้างอิงว่าช่องโหว่เนี่ย มันเกิดจากอะไร มันแก้ยังไงนะครับเพื่อใช้อ้างอิงเวลาที่จะมีการประกาศหรืออะไรยังไงนะครับ ดังนั้นเลขอันนี้สาระสำคัญก็คืออยากจะให้ทราบไว้ว่ามันคือช่องโหว่ประเภทนี้นะ ทีนี้ 64741 เนี่ยมันทำอะไรนะฮะปัญหาเลยก็คือ ปัญหาเนี่ยแฮกเกอร์จะทำการเข้ามายัง Zoom ครับ แต่ว่าปัญหานี้เกิดกับ Android เท่านั้นนะ เข้ามายัง Zoom แล้วก็เข้ามา ขโมยสิทธิ์ครับ ก็คือหลังจากเข้า Zoom มาได้แล้วเนี่ย เขาจะทำการขโมยสิทธิ์เป็น host นั่นแหละนะครับ แล้วก็สามารถที่จะควบคุมนะครับ แล้วก็ จัดการเรื่องของการแชร์นะครับ การอ่านแชทข้อความดักข้อมูลนะครับ โดยเขาเนี่ยสามารถปลอมนะครับ ปลอมตัวเองนะครับ เป็น host ได้ แต่ในลักษณะของเขาเนี่ยก็คือเขาจะปรากฏตัวเป็นผู้ใช้ปกตินะครับ ดังนั้น วิธีทางแก้เนี่ยก็คือเราควรที่จะต้อง recheck ครับว่า คนที่เข้าซูมมาเนี่ยใช่ทีมงานเราไหมใช่คู่ค้าเราหรือเปล่า หรือใช่ลูกค้าเราหรือเปล่านะครับ แต่วิธีการแก้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ถ้าเราประชุมกันแค่ไม่กี่คนเนี่ยมันก็เช็คกันง่ายๆเนาะ แต่กรณีที่มีการประชุมกันมากกว่า 30 คนเนี่ยเราจะเช็คก็ลำบากนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ให้ทั้ง 30 คนเนี่ยมาแนะนำตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยแฮกเกอร์เลยอาศัยช่องโหว่นี้ครับในการแทรกซึมเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการโจรกรรมสิทธิ์นะครับ แล้วก็ควบคุมทุกๆอย่างนะครับทำให้เขาสามารถที่จะ ลักลอบเอาข้อมูลเราออกไปได้นะครับ แล้วก็ ใช้สิทธิ์ที่เป็น host ของตัวเองเนี่ย โจรกรรมข้อมูลบางอย่างนะครับ หรือว่ากำหนดเส้นทางการ เก็บบันทึก ไฟล์เสียงหรือข้อมูลต่างๆของเราได้ เขาสามารถดึงไฟล์เสียงออกไปได้นะครับ หรือบันทึกที่เราบันทึกเอาไว้ขณะกำลังประชุมอยู่นะครับ อันนี้คือช่องโหว่แรกนะครับ ที่ร้ายแรงนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่า เรายังไม่ได้อัปเดตซูมในปัจจุบันควรอัปเดตไว้ซะนะ มันจะได้ ไม่มีปัญหาเรื่องช่องโหว่อันนี้ ช่องโหว่ที่2ครับ ด้านขวานะ ก็จะเป็นช่องโหว่ CVE-2025-64740 นะครับ อันนี้จะเป็นช่องโหว่ที่เกิดขึ้นบน Zoom VDI Client นะครับ อธิบาย DVI Client ก่อน VDI เนี่ยมันคือ Virtual Desktop Infrastructure นะครับ หรือ ถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆเนี่ยก็คือกรณีที่เราเนี่ย ทำงานอาจจะอยู่บ้านนะครับ แล้วเราเนี่ย จะต้องใช้ทรัพยากรบางอย่างที่เป็นส่วนรวมนะครับ เราเนี่ยสามารถใช้เจ้า Zoom DVI เนี่ยในการทำงานได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นบริษัทที่เป็นแบงค์เนี่ยนะครับ แบงค์บางทีเวลาที่ต้องประชุมกับลูกค้าใช่ไหมครับ แล้วเราขออนุญาตบันทึกข้อมูลการสนทนา หรือว่าการพูดคุยกับลูกค้าเนี่ย ถ้าเราเอาข้อมูลไปไว้บันทึกอยู่ในเครื่องตัวเอง ปกติเราใช้ Zoom เราใช้เครื่องตัวเองเนาะ บางครั้งถ้าเราโดนแฮ็กจากบ้านเรานะครับ หรือจากที่ไหนก็ตามเนี่ย IT เนี่ยจะทำงานลำบาก เขาก็เลยมีการทำตัวVirtual Desktop Infrastructure อย่างที่ผมแจ้งนะครับ คือว่า VDI เนี่ยเพื่อที่จะให้ พนักงานแบงค์ทุกคนเวลาที่จะคุยกับลูกค้าเนี่ยนะครับต้อง รีโมทไปใช้เครื่องส่วนกลางนะครับแล้วก็ใช้ Zoom จากผ่านเครื่องส่วนกลาง กรณีที่จะเก็บข้อมูลเนี่ยมันจะได้เก็บข้อมูลได้ง่ายนะครับแต่ประเด็นก็คือแฮกเกอร์เขาก็ใช้ช่องโหว่อันนี้ฮะคือเขารู้ว่า มีบริษัทหลายบริษัทเนี่ยใช้ Zoom VDI Client ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแฮ็กนะครับในส่วน DVI Client นะครับแล้วก็ทำการปลอมแปลงไฟล์ครับผมแล้วก็สามารถที่จะแทรก malware นะครับในขณะที่มีการอัปเดตได้ด้วยนะครับพูดง่ายๆก็คือ กรณีที่ Zoom DVI Client เนี่ยมีการอัปเดต อาจจะเป็น Security Patch นะครับ IT บางคนเนี่ยเขาก็จะทำการรัน ตัวอัปเดตตัวนั้นนะครับ โดยที่ไม่ได้เช็คก่อนนะครับว่าไฟล์อัปเดตนั้นเนี่ยมันเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ บางทีเนี่ย เรารีบทำงานนะครับ ไปอัปเดต โดยที่มันเป็น ตัวอาจจะเป็นตัวปลอมครับ เราอาจจะดาวน์โหลดมาจากช่องทางที่ไม่ใช่ช่องทาง Official นะครับ ดาวน์โหลดไปติดตั้งเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเป็นของปลอมนะครับ ของปลอมเนี่ยมันจะมีการแฝงมัลแวร์อยู่ในนั้นครับทำให้กรณีที่เราทำการ install malware เนี่ย แฮกเกอร์เนี่ยจะได้สิทธิ์ในการควบคุมตัว Zoom DVI Client อันนั้นเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยไม่ว่า เรามีการใช้งานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกข้อมูลบันทึกเสียงเนี่ย แฮกเกอร์เนี่ยก็สามารถที่จะโจรกรรมข้อมูลในส่วนนั้นได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกช่องโหว่หนึ่งนะ แต่ว่าต้องเว้นไว้ว่าตัวนี้จะเป็นเฉพาะ Zoom DVI Client นะครับ คนไหนที่ไม่ได้ใช้ก็สบายใจได้นะครับ แต่อันเนี้ยค่อนข้างเป็นช่องโหว่ที่ร้ายแรง ดังนั้นก็ควรที่จะหมั่น อัปเดต Security Patch เอาไว้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องโหว่ใหญ่ๆนะครับ 2 เรื่องที่เป็นไฮไลท์นะ แต่จริงๆในชื่อวิดีโอเนี่ยเราพูดถึง 9 เรื่องใช่ไหมฮะ มันก็ยังเหลือช่องโหว่อีก 7 ช่องโหว่นะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับ อีก 7 ช่องโหว่มีอะไรบ้างนะ ผมขอพูดเคสแล้วกันนะครับ ที่มันจะไปกระทำกับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราถ้าหากว่าเราเจอช่องโหว่เหล่านี้นะครับยกตัวอย่างนะครับ มันจะมีช่องโหว่นะครับที่สามารถทำให้แฮกเกอร์เนี่ย เข้าไปถึงไฟล์นะครับที่ไม่ควรมองเห็นได้นะครับ อย่างเช่น เรามีการบันทึกวิดีโอเอาไว้นะครับ แล้วก็ แฮกเกอร์เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปถึงไฟล์นั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไฟล์นั้นเนี่ยออกไปได้นะครับ คือบางทีเนี่ยเราพูดถึงเรื่องสาระสำคัญหรือว่าประชุมสำคัญเนาะ มันอาจจะมีเนื้อหาที่ถ้าคู่ค้า คู่แข่งของเราเนี่ยได้ข้อมูลไปหรือว่า บางอันเนี่ยคู่ค้าเขามีการ commitment ไว้กับเรา แล้วเรา เหมือนว่า มันเป็นความลับแล้วแฮกเกอร์เนี่ยขโมยข้อความเหล่านั้นนะครับ ไปส่งไปให้คู่แข่งอีกทีหนึ่งอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ หรือบางกรณีเนี่ยมันจะมีการทำให้ซูมค้างหรือว่าปิดเองไปกลางประชุมนะครับ อันนี้จะเป็นช่องโหว่ประเภท cross site scripting นะครับ ก็คือเขาจะมีการ โจมตีนะครับ ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือว่าตัวเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยทำให้การใช้ Zoom เนี่ยเกิดปัญหาระหว่างใช้งานนะครับ อันนี้ก็มีช่องโหว่ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกช่องโหว่หนึ่งนะครับ อย่างเช่นสามารถควบคุม แอปพลิเคชัน Zoom ของเรานะครับ ก็คือทำตัวเองเป็น host นะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้สิทธิ์ ตัวเองนะครับ เพื่อที่จะ เอาข้อมูลออกไปนะครับ หรือว่าอาจจะแกล้งเรานะครับ ในเรื่องของการ เตะ ผู้เข้าร่วมของเราออกอะไรลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็มีช่องโหว่อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ 7 เรื่องนะครับ ซึ่งต้องแจ้งอย่างนี้ว่า 7 เรื่องเนี่ยมันจะเป็นช่องโหว่ที่ มีผลกระทบก็ต่อเมื่อ ถ้าหากว่าเราเจอช่องโหว่ไอ้2ตัวแรกนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่า เราเจอ2ตัวแรกแล้วเนี่ย อีก 7 เรื่องเนี่ยมันอาจจะตามมาก็ได้นะครับ ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะมี 9 ช่องโหว่นะครับ ดังนั้นวิธีจัดการนะครับ อย่างง่ายเลยนะครับ ก็คือเราควรที่จะเช็ค security patch นะครับ ว่าเราเนี่ยมีการอัปเดต patch เป็นปัจจุบันแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังเนี่ยก็ควรที่จะต้องอัปเดตนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าบางทีเนี่ยเรามีการใช้หลาย device นะครับ บางคนลืมเสมอนะครับ หรือว่า IT บางหลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็มักที่จะ ต้อง ดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์หลายเครื่องนะครับ แล้วก็ดูแลไม่ทัน หรือว่าเช็คไม่ทัน คือบางเครื่องเนี่ยเราอัปเดตแล้วก็เราก็อาจจะจดมือเนาะ เพราะว่าเราอาจจะแบบต้อง manual อัปเดตทีละเครื่องนะครับ บางทีมันทำไม่ทันจริงๆ แล้วก็บางคนเนี่ยพอทำไม่ทันเราตกหล่นนะครับ เขามีช่องโหว่เก่าๆเนี่ยนะครับแฮกเกอร์ก็สามารถที่จะโจรกรรมผ่าน คนที่ เผลอไม่ได้อัปเดตอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ที่โดนโจมตีกันนะครับ ดังนั้น ถ้าหากว่าเราจะป้องกันนะครับ ผมแนะนำ4วิธีง่าย ๆนะครับ อันแรกเลยก็คือ เช็คเวอร์ชันครับ ว่าเป็นปัจจุบันแล้วหรือยัง อันนี้ทำได้ง่ายครับ แต่คนที่จะมีปัญหาก็คือคนที่ต้องคอยดูแลคอมพิวเตอร์หลายเครื่องนะครับ แบบ หลัก ร้อย device ขึ้นไปนะครับ คือ100 device ต้องบอกก่อนว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวอะปัญหามันอยู่ที่อุปกรณ์ที่เป็น mobile ด้วยเนาะ เพราะว่า mobile เนี่ยมันบางคนพกไปตลอดเคลื่อนที่ไปตลอด บางคนแทบจะไม่เข้าออฟฟิศ เข้าออฟฟิศมาก็ไม่เจอไอทีนะครับ ดังนั้นอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ จับต้องได้ยากในบางกรณีนะครับ แล้วก็มันทำให้การเช็คเนี่ยเช็คได้ยากนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากได้เครื่องมือในการช่วยในการอัปเดต Security Patch นะครับ อันเนี้ยขอ tie-in นิดนึงนะครับ เราจะมี Solution ในการทำ Patch Management นะฮะ คือ Optimus เรามีจำหน่ายนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับ Patch Management ช่วยอะไรนะครับ ในกรณีนี้ก็คือเราสามารถเช็คได้ว่าใครที่ยังไม่ได้อัปเดต Security Patch นะครับ หรือว่าเราสามารถลง agent ให้กับอุปกรณ์ต่างๆ กรณีที่มันมี Security Patch อัปเดตมานะครับ IT เนี่ยทำงานง่ายๆเลยก็คือตั้งเวลาแล้วก็ให้มันอัปเดต Security Patch แบบ เราไม่ต้องแบบไปเดินไปทำทีละเครื่องทีละเครื่อง และที่สำคัญครับ เรามีรายชื่อทันทีเลยครับว่าตอนเนี้ย 100% ขององค์กรเราเนี่ยปลอดภัยไปแล้วกี่เครื่องนะครับ ยังขาดกี่เครื่องที่ไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้ข้อแรกขอ tie-in นิดนึงนะครับ ข้อที่2นะครับ ดาวน์โหลด Zoom นะครับจากเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะครับ ก็แนะนำอยู่เหมือนเดิมครับว่าควรจะเป็น Official Website นะครับหรือว่าถ้าใครใช้ mobile เนี่ยก็ควรที่จะใช้Store ที่เราสามารถเชื่อถือได้นะครับ ใครใช้OS macOS อย่างเงี้ยครับ ก็ ดาวน์โหลดด้วย App Store อะไรอย่างนี้นะฮะ อย่าไปดาวน์โหลดแบบแปลกๆนะ ข้อ3นะครับ ควรตั้งรหัสประชุมทุกครั้งนะครับ บางคนเนี่ยไม่ตั้งหรือบางคนเนี่ยตั้งแบบง่ายมากเลย เอาวันที่เลยละกัน เอาเลขห้องประชุมเลยละกันนะครับ ก็อันเนี้ย อันตรายครับ อย่างน้อยๆเนี่ย การที่แฮกเกอร์จะ แฮกอะไรได้เนี่ย มันต้องผ่านพวกรหัสผ่านใช่ไหมครับ การที่เราตั้งรหัสผ่านที่มีความยุ่งยากเนี่ย มันสามารถดึงเวลาหรือหน่วงเวลาให้แฮกเกอร์เนี่ยทำงานได้ยากนะครับ ก็คือถ้า ทุกบ้านเนี่ยนะครับล็อกกุญแจนะครับแฮกเกอร์จะไม่อยากเข้ามายุ่งครับ เพราะว่าเสียเวลาในการไขกุญแจ แต่ถ้าบ้านไหนไม่ล็อกกุญแจเนี่ยบ้านนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อได้นะครับผม ข้อที่4นะครับ อย่าลืมอย่าแชร์ลิงก์นะครับ อย่าแชร์ลิงก์ประชุมในที่สาธารณะนะครับ คือผมเห็นหลายเว็บนี่นาเขามีการแชร์ เว็บประชุมนะครับ ลิงก์ประชุม ว่าเข้ามาเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ คือประชุมยังไงก็คือควรจะมีรหัสนะครับ หรือว่ามีการส่ง เมลไปยังเมลส่วนตัวนะครับ ของผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ หรือกรณีที่เรามีการประชุมกับทีมงานของเราเองไม่ได้จัดงานสัมมนาอะไรนะครับ ก็ควรที่จะต้อง recheck ผู้เข้าร่วมนิดนึงครับว่า เอ๊ะ ใช่ทีมงานเราหรือเปล่าเอ้ย คนนี้มันชื่อมันใช่นะ แต่มันลาหรือเปล่าวะวันนี้ แต่ ไงมันเข้ามาประชุมนะครับ เราแบบขานกันนิดนึง เช็คกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เช็คเลยเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่บุคคลคนนั้นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแฮกเกอร์ แฝงตัวนะครับ มาเป็นคนที่ วันนั้นเนี่ยไม่ควรเข้าห้องประชุมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราแบบไม่มีการเช็คกันเลยเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาใหญ่ได้นะครับผม อันนี้ก็คือ 4 ขั้นตอนในการ recheck นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่า Zoom เนี่ยจริงๆมันเป็น เครื่องมือที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่เครื่องมือส่วนใหญ่ก็เป็นเทคโนโลยีเนาะบางครั้งมันมีช่องโหว่นะครับ ดังนั้นถ้าใครอยากจัดการปัญหาเรื่องช่องโหว่อยากจัดการปัญหาเรื่อง security patch นะครับ ตามที่ Zoom นะครับ แนะนำว่าควรที่จะอัปเดตเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ จัดการง่ายๆด้วย Patch Management นะครับ Optimus เรามีจำหน่าย และนอกจาก Patch Management เนี่ย จริงๆ Optimus เรามีทั้งระบบ Network Infrastructure นะครับ ระบบ Network Security รวมไปถึง IoT Monitoring นะครับ ใครที่สนใจ Solution นะครับ ก็สอบถามพวกเรา Optimus ได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับ ใครรู้จักเซลล์ติดต่อเซลล์ ใครรู้จัก Marketing ติดต่อ Marketing นะครับ หรือว่าจะสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็วิดีโอนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ที่ดีนะครับ แล้วก็ปรับนำไปใช้กับองค์กรนะครับวิดีโอนี้ Optimus ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ